ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะฮานะก็พามาเที่ยวบ้านฟาร์มนะคะ Coco Mountain Farm ค่ะ ซึ่งอยู่ในพื้นที่รวมๆประมาณ 30 ไร่นะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นพื้นที่ที่อยู่ใกล้ทะเลประมาณ 4 กิโลนะคะ เป็นทะเลบ่อนอก แล้วก็เชื่อมทะเลที่อยู่ใกล้เคียงกันก็จะเป็นทะเล 300 ยอด ทะเลกุยบุรีนะคะ แล้วก็ล้อมรอบไปด้วยแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติ ก็จะมี อุทยานแห่งชาติของ 300 ยอด แล้วก็กุยบุรีนะคะ ในบรรยากาศของพื้นที่ของเราเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นวิวทุ่งนา ทุ่งบัวบานนะคะ แล้วก็วิวภูเขา สบายหูสบายตามากๆเลยนะคะ ซึ่งในแต่ละ แปลงของเรานะคะ เราจะมีห้วยน้ำสำหรับเพื่อนๆที่ชอบปลูกต้นไม้นะคะ ปลูกผลไม้หรือว่าปลูกผักสวนครัวนะคะ เราก็สามารถที่ใช้แหล่งน้ำเนี่ยที่เราขุดเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าบางแปลงนะคะ อยากจะทำเป็นไส้ไก่นะคะคลองไส้ไก่ก็สามารถทำได้ในแนวของ โคกหนองนาโมเดลนะคะ ซึ่งเพราะว่าเราแบ่งนะคะในพื้นที่เนี่ยในแต่ละแปลงเนี่ยอยู่ที่1ไร่แล้วก็2ไร่นะคะ เหมาะสำหรับที่จะเป็นบ้านพักตากอากาศ บ้านเพื่อการเกษียณนะคะ บ้านเพื่อที่เราอาจจะทำโฮมสเตย์ทำคาเฟ่ทำรีสอร์ทเล็กๆได้นะคะสำหรับที่เราจะแบบ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติชิลๆแบบนี้เลย จะบอกว่าอยู่ใกล้ชุมชนไหม ชุมชนจะอยู่ใกล้ๆกันนะคะ ก็คือถ้าเราจะไปตลาดกุยบุรีเราก็ใช้เวลาขับรถไปประมาณไม่เกิน 5 นาทีนะคะ สถานีรถไฟก็อยู่ที่ประมาณ 4 กิโลจากที่นี่นะคะ แล้วก็ไปตลาดสดนะคะ ไปตลาดถนนคนเดิน ไปตลาดนัดนะคะ ก็จะอยู่ไม่ห่างจากตรงนี้เลยประมาณ 5 นาทีก็ขับถึงแล้วนะคะ แล้วในระยะ พื้นที่ข้างเคียงนะคะ ก็จะเป็นทุ่งนาแล้วก็จะมีชุมชนหมู่บ้านนะคะ ที่อยู่ในหมู่บ้านนี้นะคะ ก็คือถ้าเรียกกัน ในท้องถิ่นก็คือหมู่บ้านปากเหมืองนะคะ อยู่ตรงนี้อยู่เขตปากเหมืองของกุยบุรีค่ะค่ะ แล้วก็ถ้าเราอยากจะไปถนนเพชรเกษมนะคะ จากตรงนี้นะคะแค่7 กิโลเท่านั้นเองค่ะ ก็จะมีอนามัย มีโรงเรียน มีโรงพยาบาลนะคะ ของกุยบุรีอยู่ในเขตพื้นที่ที่เราสามารถใช้ชีวิตประจำวัน หรือใช้ชีวิตยามที่เราเกษียณแล้วเราอยากจะ อยู่ในพื้นที่ที่เป็นธรรมชาตินะคะ จะบอกว่าบรรยากาศที่นี่นะคะ สงบสบาย ลมพัดเย็นตลอดนะคะ แล้วก็ เวลาที่เรามองไปเนี่ยเราจะเห็นทุ่งนาสีเขียวนะคะ ทางด้านหลังด้านนี้นะคะ ก็จะเป็น ทุ่งบัวบานทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็จะมีถนนคลองชลประทานนะคะ ซึ่งเราก็ไปชมบรรยากาศ เดิมๆนะคะ มีวัวนะคะยังมากินหญ้าอยู่แถวนี้อยู่นะคะมีเป็ดมีนกนะคะในน้ำเนี่ยนะคะจะบอกว่ามีปลานะคะปลาเยอะมากเลยจะบอกให้ว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าวจริงๆสำหรับพื้นที่ตรงจุดนี้นะคะค่ะเดี๋ยวยังไงแล้วฮาน่าก็จะพาเพื่อนๆนะคะชมบรรยากาศนะคะรอบๆเลยว่าตรงนี้เป็นบรรยากาศเนี่ยที่จะเป็นบ้านเกษียณในฝันของเราไหมนะคะเป็นบ้านพักตากอากาศของเราไหมนะคะก็จะทำให้เราเนี่ยมีพลังงานนะคะมีเขาเรียกอะไรได้สูดอากาศที่บริสุทธิ์ค่ะเดี๋ยวยังไงแล้วฮาน่าก็จะให้ชมบรรยากาศรอบๆนะคะว่าธรรมชาติของเราเนี่ยสดจริงๆแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ อยู่ใกล้ๆขับรถไม่เกิน3 ถึง 10 นาที15 นาทีถึงหมดและที่สำคัญเราก็ไปหัวหินนะคะไปสนามบินหัวหินไปโรงพยาบาลเอกชนนะคะที่หัวหินเนี่ยเพียงแค่40 นาทีเท่านั้นเองแต่ถ้าเราจะไปอำเภอเมืองจังหวัดประจวบซึ่งมีทะเลสวยมากๆเช่นเดียวกันนะคะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่อยู่ใกล้เคียงเราก็ขับรถไปไม่เกิน40 นาทีเช่นเดียวกันนะคะค่ะเพราะฉะนั้นนะคะฮันน่าอยากให้เพื่อนๆนะคะลองมาชมบรรยากาศและถ้าเกิดว่ามีโอกาส เข้ามาเยี่ยมชมที่โครงการได้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันรอบๆนะคะว่าบรรยากาศจะชิลแค่ไหนนะคะโอเคไปกันค่ะ